อีกแล้ว
เดี๋ยวมานี่
มาเข้าที่
พีเตอร์ยัง
มาเข้าที่
ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม เบาๆ เบาๆ
กับรองเท้าอยู่ตีน
ไม่ใส่รองเท้าก็สักคน รองเท้าพี่ก็ไม่ใส่
หนูใส่
น้องก็ไม่ใส่ อ่ะ เข้าที่ ระวังไปแล้ว หอบแล้ว อ่ะ เข้าที่ <laughs> อ่ะ ตรงเส้นนู้น ตรงเส้นนู้น เส้นนู้น ขยับไป ต้องขยับไป พีเตอร์ นี่ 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 ขยับนี่ เออ พีเตอร์ พีเตอร์คนเดียวลูก ไม่ใช่พีตี้ เข้าที่ ระวัง ไป อ้าว อ้าว อ้าว
ป๊าไปเลย เย้ ไปเล่นตรงนู้น
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เป็นไง
หนูได้หนึ่ง
หนูได้หนึ่ง โอเคครับ เห็นไหม